มาจ้ะ วันนี้ครัวยายเฟื่องมาทำเมนูง่ายง่ายนะจ๊ะ ก็คือว่าย่างหมูนะคะเพื่อนๆ สุดง่ายแต่อร่อยนะจ๊ะ บรรยากาศก็มืดครึ้มทั้งวันนะจ๊ะ ฝนก็ตกรินๆนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศครัวลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ของบ้านยายเฟื่องฟ้าเด้อ มองไปทางข้างๆก็จะเป็นข้างผักนะจ๊ะ แลไปทางโน้นก็จะเป็นสวนครัวเล็กๆนะจ๊ะ เอาไว้ปลูกผักประกอบอาหารนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีดีจ้ะ เออวันนี้ก็เฟื่องก็มาเฝ้าหมูย่างเด้อจ้ะนี่ เนื้อหมูย่างนี่ก็จะหมักด้วยกระเทียมพริกไทยนะจ๊ะ จ้าแล้วก็ซีอิ๊วขาวเนาะ ง่ายง่ายมากนะจ๊ะ โอ้ยนี่แต่เวลาย่างต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงไปมันก็จะไหม้ก่อนสุกนะจ๊ะเพื่อนๆอืมเราต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ ค่อยๆเอ่อพลิกไปนะคะเนาะเพื่อนๆอุ้ยนี่เห็นไหมจ๊ะ หอมน่ากินขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ หมูย่างนะจ๊ะ สีสันก็งามตาเนาะจ้า นี่แหละจ้ะ หมูย่างลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านเรานะจ๊ะ ทำง่ายๆเนาะ <laughs> อันที่จริงถ้าได้เป็นเนื้อสันคอมันมาย่างเนาะอุ้ยอร่อยแซ่บไปเลยนะจ๊ะ แต่ว่า เออ ไม่อยากจะกินมันมันเนาะวันนี้ก็เลยเอาแต่เนื้อมัน แต่ว่าเราก็หมักนะมันก็นุ่มนะ เออ น่าอร่อยนะคะนี่ ถ้าอยากจะหมักหมูให้มันนุ่มนะคะ เพื่อนๆก็หมักในแป้งสาลีเนาะ หรือว่าหมักในนมสดก็ได้นะจ๊ะ มันจะทำให้เนื้อหมูนิ่มนะคะ นุ่มเนาะ เออ ไม่เหนียวนะจ๊ะ เวลาเราเอาไปย่างนี่มันก็จะหอมนุ่มไม่แข็งนะคะเพื่อนๆ ก็ได้บรรยากาศมาแล้วครับเพื่อนๆ หมูย่างกับบรรยากาศ ฝนรึมนะจ๊ะนะเพื่อนๆ อุ้ยนะบรรยากาศได้เลยนะคะนี่ สวยงามนะคะ ตามไปด้วยความอิ่มท้องจ้า <laughs> เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะจ๊ะ น้ำจิ้มก็ง่ายๆจ้ะ นี่ ก็จะมีพริกป่นข้าวคั่วนะจ๊ะ กระเทียมเนาะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็บีบมะนาว จวดเข้าไปเนาะ ว้าว อร่อยอร่อยนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาจัดใส่จานเนาะ เออ พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟให้คุณพ่อบ้านเนาะ ให้คุณลูกคุณหลาน ได้กินกันให้อร่อยนะจ๊ะ ค่ะ นี่นะคะ เมนูหมูย่างนะคะ หมูย่างง่ายๆ อร่อยทั้งครอบครัวจ้ะ